สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง วิโรจน์ฟาดหมดซัดเดือดสมชายแก่กะโหลกกะลาหลังเปิดคลิปแฉสวเคยพูดไว้ชัดไม่ขวางนายกเสียงข้างมากวันนออย่าศึกวุ่น วันที่ 19 กรกฎาคม 2566 ที่รัฐสภาผู้สื่อข่าวรายงานถึงบรรยากาศการประชุมของรัฐสภาที่มีนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาเป็นประธานการประชุมในเวลา 15:30 น.ระหว่างเปิดให้สมาชิกรัฐสภาอภิปรายแสดงความเห็นก่อนลงมติในประเด็นที่เสนอชื่อนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกลให้รัฐสภาเห็นชอบเป็นนายกอีกครั้งจะทำได้หรือขัดข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อ 41 หรือไม่นั้นสมาชิกมีการโต้เถียงกันจนทำให้บรรยากาศของที่ประชุมตึงเครียดโดยระหว่างที่นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลอภิปรายได้นำคลิปการอภิปรายของนายสมชายแสวงการสวที่เผยแพร่ในเว็บไซต์รัฐสภาที่ระบุว่าสวไม่ขวางการโหวตนายกของเสียงข้างมากจากสภาหากมีเสียงสส270ถึง300เสียงสวก็ไม่มีปัญหาไปทำอะไรแล้วซึ่งพูดไว้เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2564 พร้อมระบุว่าเป็นพฤติกรรมของสวที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงหลังจากพบความพยายามขัดขวางแคนดิเดตนายกที่เป็นเสียงข้างมากของสภา ต่อมานายสมชายลุกขึ้นประท้วงและขอให้ถอนคลิปดังกล่าวออกพร้อมกล่าวตอบโต้ว่าตนมีคลิปของนายวิโรจน์จำนวนมากเหมือนกันแต่ไม่อยากนำมาเปิดอย่าทำแบบนี้เลยอย่าเล่นเป็นเด็กโตสักทีเถอะทำให้นายวิโรจน์กล่าวตอบโต้ว่าหากให้ผมโตสักทีผมขอบอกท่านว่าแก่ให้เป็นด้วยอย่าแก่กะโหลกกะลาอย่ากลัวอย่าแสดงอาการกลัวความจริงหลอนสิ่งที่ตัวเองเคยพูดไว้ไหนบอกว่าแก่เป็น ทั้งนี้นายณัฐวุฒิบัวปทุมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลลุกขึ้นอภิปรายสนับสนุนนายวิโรจน์และกล่าวตอบโต้นายสมชายด้วยว่าอย่าเป็นผู้ใหญ่ที่กลายเป็นเด็ก ก่อนจะมีการประท้วงบานปลายนายวันมูฮัมหมัดนอมทาได้วินิจฉัยให้นายวิโรจน์ถอนคลิปดังกล่าวแต่นายวิโรจน์ปฏิเสธไม่ถอนเนื่องจากคลิปดังกล่าวได้รับอนุญาตจากนายวันนอแล้วเมื่อได้รับอนุญาตแล้วจะมาไม่อนุญาตตนต่อที่ประชุมได้อย่างไร ทำให้นายวันมูฮัมหมัดนอมทากล่าวยอมรับว่า ตนได้อนุญาตตามเอกสารที่เสนอมาแต่ไม่ได้เปิดดูคลิปดูเนื้อหาพร้อมขอให้นายสมชายถอน ทำให้นายสมชายตำหนินายวันมูฮัมหมัดนอพร้อมกล่าวว่าตนไม่ถอนจากนั้นนายวันมูฮัมหมัดนอตัดสินใจให้นายสมชายและนายวิโรจน์ยุติการตอบโต้และไม่ต้องถอนคลิปที่เปิดไปแล้วเพื่อให้การประชุมสภาดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ